สวัสดีครับผม มาพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนู ตามฤดูกาลครับ เนี่ย ดอกผักติ้ว ก่อนอื่นเข้าบุกพริกไปจี้ครับนะตำพริกก่อน ใส่ผงนัวลงไป อ่า เมนูประจำฤดูกาลเนี่ยโอ้ยเอาพื้นเอาฝนมาขึ้นนี่ ตกคักตกเนี่ยเนาะ นะแหลกประมาณนี้ ก่อนอื่นเราก็สิใส่ปลาทูก่อนครับมื้อนี้ใส่ทั้งปลาทูทั้งหนังดิ เอาแบบ คักๆไปเลย อืมเนี่ย โอ้ยโคกพ่อวะเนาะบัดนี้เนาะ สิบ่ล้นโคกบ่เนาะ นะ ตำอย่างน้อยกัน คืออยากมาโดนนะครับเมื่อวาน เมื่อวานนี่ไปแก้เฟี้ยงพอดีพอดี ไปพอต้นมัน อายแล้วก็เลยเก็บมาให้ เมื่อคืนก็เฮ็ดไปแล้วเด้เที่ยหนึ่งพี่น้อง เมื่อคืนนี่มันแกงปลาใส่ผักติ้วโอ้ยแซ่บ สดเข้าไปมันสิผักติ้วนี่มีความสมจักหน่อยเนาะ เทิงดอกเทิงยอดอ่อนๆมันนี่ ถือฝนมันนี่แฮ่งสิโป่งงามคักบัดนี้ มา เฮากับผักติ้วเฮาใส่เลยโอ้ยล้นโคกข่อยซะเนาะ อือ นี่ ยัดปลอเลยบัดนี้ <laughs> ว่าได้สิเฮีย อืมพุ่นน่ะแหนนโคกอร่อยอยู่ แดกได้พอประมาณแล้วครับพอดีละ โอเคละ นำปลาแดกลงไปครับ จักสองช้อน น้ำปลา สองช้อนคือกันครับ นะโคเรียมันเข้ากัน เอาเพื่อนว่าเมนูจั่งซี้โอ้ย เปียงข้าวเหนียวข้าวเหนียวตะนายพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนมาคุยนี่เฮ้ยหมดแนวมัน เป็นเมนูผู้เฒ่าโบราณครับเด็กน้อยซุมื้อนี้ก็ อาจสิบ่รู้จักดอกซุปผักติ้วมันเป็นจั่งใด ผักติ้วเนี่ยเพื่อนว่าโอ้ยไปแกงให้หยังก็แซ่บพี่น้อง เอายอดมากินสดๆก็แซ่บครับ เอามากินกับ ลาบปลาลาบหยังก็แซ่บ เนี่ยได้ละ ซิมกัน อืม ละ เติมปลาจักหน่อยกัน เนี่ยไม่ต้องใส่ซอสดอกมัน มาโอเคละ ใส่หอมแดงเข้าลงไป
อืม
เนี่ย เสียดาย <laughs> มา บ่มีหยังหลายพี่น้องเนื้อกินบ้านๆเฮา บ่สุปกะออมบ่ออมกะแกงอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เนื้อกินอีสานบ้านเฮามีซ้ำนี่ครับลาบกับก้อย เนี่ย พุ่นนะพี่น้องโอ้ยสวดจานมาลูพุ่นนะ เดี๋ยวหาแนวห้องก่อน เพีย นี่ขาดบ่ได้เลยข้าวเหนียวเฮา เดี๋ยวขออนุญาตซิมก่อนหมู่เฮ็ดแล้ว
<chuckles>
อืม นะ อืม อือหือ